สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทาพาราไวท์ขนขี่ม้านะครับ ยึดไปพอสมควรนะครับ นี่วิธีการทานะครับ ยางจากแรกกรีดเนี่ยนะครับ ประมาณ 3 นิ้ว แล้วก็ทาให้เป็นโค้งนะครับ ทาให้เป็นโค้ง จะเห็นว่าเป็นโค้งนะครับ จะเห็นว่าเป็นโค้ง นะครับ ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยาก นี่ก็แปรงเนี่ยก็อุปกรณ์ง่ายๆ นะครับ แปรงนี่ก็เขาให้มาแล้วนะครับ เขาให้มาแล้ว เราจุ่มก็ทาไปทามานะครับ บายๆ ดีหวาจะแบกปุ๋ย 50 สอบ 50 โลนะครับ ลังมันยักษ์ แต่ว่านี่แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว แล้วก็ยางก็ออกปกติ อันนี้บอกว่าไม่ใช่เป็นยาเร่งนะครับ ไม่ใช่เป็นยาเร่ง เป็นปุ๋ยที่เขาสกัดมาแล้วนะครับ ในปริมาณที่เป็นหัวมันนะครับ เป็นหัวปุ๋ย ให้ปุ๋ยต่างหน้ายางผมแต่เด็กก็ไม่กล้าเชื่อกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็ได้ผลนะครับ ได้ผล นี่ สวัสดีครับ